เอ้ามีตัวนึงอ่ะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใส่กระสอบไปแล้วครับไป มาแล้ว สวยๆนะครับ ไปอีกทีนึงพี่น้อง โอ้ใส่งาม เอ้าคอยอยู่ อ่ะเรียบร้อย เรียบร้อยนะครับ ไปตัวนึงอยู่นี่ กบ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 เนาะ นะครับ บรรยากาศมื้อนี้เฮานะครับ พบกับนัดบ้านเฮานะครับ นัดบ้านเฮาสิพาพี่น้องไปยามเงียบนะครับไปพี่น้องเฮานะครับ ไปติดตามยามเงียบกันเลยครับ หลังจากที่ได้ขี่รถมาฮอดแล้วนะครับ หลังจากที่ได้ใส่เมื่อวานนะครับใส่คำๆนะครับ เดี๋ยวไปยามเงียบกันเลยครับพี่น้อง ไป เอามาหลังแรกกันนะครับ ไปยามไปเลยครับพี่น้อง มอง เอ้านั่นเห็นบ่นั่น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 กบตัวนั้นพี่น้องว้าว กบอยู่ หลังแหลกของเขาดินี่ นี่เรียบร้อย นี่นะครับ ตัวแรกแหกหมานหลังแรกแหกหมานนะครับ จัดเลยนะครับ ใส่ของหมานเขานะครับ ไปยามหลังต่อไปเขา ล้างเนี่ยมันสะอาดครับนี่ ปล่อยไป มาล้างต่อไปครับ แล้วก็ มาล้างนี่พี่น้องนี่วะ นะครับ นี่ เอ้านั่นนั่น นั่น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  โอ้ หาหมอตั้งวัดนะครับอีกล้างนึงก็ใส่ไว้นี่ หมอที่มันขาดน้ำนะครับ ใส่ได้เลย โอ้ มันบังเลยล้างกันแล้วพี่น้อง ใส่กบนี่พี่น้อง ว้าว ตัวที่สองของเรานะครับนะ ไปเอาไป ใส่ของมาแล้วก็สิพยายามล้างอื่นต่อไปนะครับ นะครับ ปั๊บ เรียบร้อย ไป ยามล้างอื่นต่อไปเขา นี่ล้างอื่นนะครับมาพบกับไก่เลยโอ้ โอ้พี่น้องพี่น้องคุณนะ แต่ปุ่มปุ่มปะ เนาะเห็นตัวมันปะ โอ้สองตัวด้วยปะนี่ นะครับ เอา ประมาณนี้นะครับ ตัวแรกก็นะครับตัวนี้มาเอาไปกัน โอ้ สวยงามนะพี่น้อง สวยงามนี่สวยงามนี่ใส่ของเขา ปั๊บ 100ตัวที่สองนะนี่ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองของเราเอาใส่ของเขา นะครับ ปั๊บ ไป อย่าลองต่อไป หลังต่อไปอยู่ในป่านะครับ ทางที่ทางพี่ นี่ป่าอีหลีพี่น้อง มาเมืองกันเลย เอา ตัวเต้นดึงดึงดึง ตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งนะครับ มีหนึ่งตัว นี่เขามาตั้งทีเลย เอาออกทั้งนี้ นี่ครับ นี่พี่น้องเอ้ามันมีนี่ตัวหนึ่งสองตัวนี่ <laughs> สองตัวสองตัวเอานี่ เอาทีเดียวเลย นี่ เรียบร้อยพี่น้อง ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองนะ ใส่งามนะครับ ใส่งามใส่งามอ่ะใส่ของเขานะครับของมัน อ่ะ นี่ใส่ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป เรียบร้อยนะครับ ไป ตัวออกยามล้างต่อไป ไปกันเลยพี่น้อง ล้างต่อไปก็อยู่ใกล้กันนะครับไม่ได้ไกล เอ้ามีตัวนึงอ่ะพี่น้อง ตัวนึงอยู่นี่ นะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่นะครับ โอ้ใส่งาม ไปใส่ของเสร็จแล้วต่อไปก็ยุงมันหลายนะครับไป ล้างน้ำ ใส่กระสอบไปแล้วครับไป ทำต่อไป ต่อไป เอ้าคอยอยู่ เอ้า คอยอยู่ที่นี่พี่น้อง <laughs> นี่นะ อ่ะนี่เรียบร้อย นี่ กบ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 ใสสวยนะครับ อ่ะใส่ของเขาเราไปยามล้างต่อไป นี่ล้างต่อไปของเขาอยู่เนี่ย นะครับ คันนะครับพี่น้องยุงหลายอีหลี นั่งในแป๊บนึงนี่แม่แล้วที่ครับ ต่อตูดเขาเลย เอ้าเข่าอยู่ตัวนี้ฮะ เอา มันกันเรียบบาท ตัวนึงตัวนึงนะครับมีตัวนึงเอานี่ออกมาแล้ว เรียบร้อยฮะนี่ ฮะใส่ของมันไป ยาวหลังต่อไปยุงหลายนะครับ นะ อันหลังต่อไปเฮา ครับ ฝากพี่น้องที่เข้ามาติดตามคลิปวิดีโอนะครับ ของช่องนัดบ้านเฮานะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ นะครับ บ่ควรพลาดนะครับ